วันนี้ได้เรียนรู้สีด้วย
เป็นสี
มีรวมสีแล้วก็มีทั้งพวงกุญแจ
กระโดดร่มด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ขึ้นรถไฟ
โอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะครับเรามาเล่นที่พิพิธภัณฑ์เด็ก
ศูนย์เรียนรู้สำหรับครอบครัวนะครับอยู่ที่บางมดนี่ไง ไปดูกันเลยข้างในจะเป็นยังไงนี่เรากำลังเดินขึ้นไปชั้น3นะพี่ตอง
ใช่
ไปปล่อยร่มชูชีพออกมา
ใช่
ถ้าใครปล่อยตรงก็จะได้รางวัลเมื่อกี้ไง ไป
มันจะมีเป้าด้านล่าง ถ้าเกิดไปลงสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีดำจะมีของรางวัลให้อะครับ อันนี้ถ้าเกิดลงสีเหลืองจะได้อันนี้
โอเค
อันนี้ถ้าเกิดลงสีแดงจะได้นะครับแต่ถ้าเกิดลงสีดำจะเป็นกล่องดินสอดิ
ครับผม โอเค โอ้โห ลองดู
เดี๋ยวมาตรงนี้เลย มาลงจากที่สูงเนี่ย มันจะลง ทีเดียวเลยอย่างนี้ ปล่อยไปมันจะลงอย่างนี้เลยใช่ไหม แต่เนี้ยจะทำร่ม เพื่อให้มันจะลงช้ากว่าเก่า เพราะว่า ตัวร่มเนี่ยจะต้านลมให้สิ่งของอันเนี้ย ลงพื้นช้า แต่ถ้าเกิดเราไม่มีร่ม ตรงนี้ก็จะลงพื้นเร็วเลยใช่ไหมเพราะไม่มีแรงต้าน เดี๋ยวเรามาทำกัน
เข้าใจไหมลูกร่มจะช่วยให้ ของลงถึงพื้นช้าลงใช่ไหม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวลอง
ร่มวันนี้ของเราทำมาจากถุงขยะนะครับ ถุงขยะเล็กๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ แต่คือเอามาทำก็คือจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมพอสี่เหลี่ยมเสร็จก็จะมาพับ ลักษณะนี้ พับนะครับ แล้วก็พับแบบนี้
ครับ
พับอย่างนี้ครบหนึ่งพอพับเสร็จเราก็จะตัดตรงนี้เป็นโค้ง
อ๋อให้เป็นรอยแบบนี้จะได้สวย
ใช่ใช่ครับอันนี้จะเป็นโค้งพอเป็นโค้งเสร็จเราจะเอา ของแหลม มาเจาะอย่างนี้ให้เป็นรูที่เราจะเอาได้เนี่ยมาร้อย
ๆอืม ครับ
ใช่พอเรานี่เสร็จเจาะรูเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะตัดได้ให้มีความยาวเท่ากันแล้วก็จะมาร้อยพอร้อยเสร็จแล้วก็
ครับ
จะดึงให้มีลักษณะความยาวของเชือกเท่ากัน
อืม
พอมีความยาวของเชือกเท่ากันเนี่ยเราก็จะมามัดปมตรงนี้
อืม
พอมัดเสร็จเราก็จะลองมาดูเห็นว่ามันจะมีแรงต้านลม
เวิร์บ จะแม่นไม่แม่นที่ตรงนี้แหละใครจะแปะเก่งไม่เก่ง
โอ้
<laughs> เป็นไงน่าสนุกไหมลูก
น่าสนุก นี่ถ้าใคร ลงอันไหนก็ได้อันนั้นไป
ใครลงตรงกลางก็ได้ของเล่นแต่ถ้าไม่ลงก็อดนะโอเคไหม
ให้โอกาสทั้งหมด3 ครั้งนะ
<laughs> อ๋อ
แปะให้ตรงนี้
แปะมาอยู่แบบนี้แล้วป่ะคุณนี่เป้านู่นเห็นไหม
ดู เดี๋ยวเราสีก่อน
คุณ อ๋อ ไม่ตรงอ่ะนี่ เป็นไงล่ะระบบ
เฮ้ย
เป็นไง
ใส่กล่องมันเหรอ
ใส่กล่องขึ้นมาใหม่เลยอันนี้ไง พร้อมแล้วไปเลยไปแล้วโอ้ยน้อง โอ้โห ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรารับไปเล่นที่บ้านด้วยนะครับ
มาถึงที่ด่านยิงปืนนะครับ ยิงเป้าหมาสนุกนี่ครับไม้ปืนก็เป็นแบบนี้ทำจากไม้ไอติมนะ
ใช่
ไหนดูซิมีแค่ไม้ไอติมกี่อัน
แต่มันเปลืองยางไปหน่อยนะ
แล้วเวลาใส่ยังไง
แล้วใส่ก็ ยางมาหนึ่งเส้น ก็เอาให้ตรงนี้ ให้ตรงกับรูตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม ลองทำไงเดี๋ยวทำให้ ปึ๊บแล้วก็เกี่ยวยังไง
ก็เกี่ยวข้างบนนี้
แล้วก็
ก็ แล้วก็กดตรงนี้
ระวังเข้าตาเพื่อนลองยิงดู โอ้โห พี่ตอง <laughs> เก่งมาก อยากไปไหนต่อ
จะไประบายสี
ระบายสี
บ้านชอบระบายสีมาก
ชั้นสองพี่ก็บอกชั้นสอง
ใช่
ไปกันเลย ถึงแล้วอะไรโซนแล้ว ระบายสีใช่ไหม
สีส้ม
สีแดงกับสีเหลืองเป็นสีส้มใช่ไหม
ใช่
น้ำเงินแล้ว
เงินแดงสีม่วง
ก็แดง แล้วก็แดงจะกลายเป็นสีอะไรเอ่ย
ม่วง
ลองดูซิเป็นไหม โอ้ ใช่ไหม
ที่จริงทดลองเอง
จะเอาสี
สีเขียวเอาสีน้ำเงิน
น้ำเงินเมื่อกี้ กับเหลือง
กับเหลือง
จะกลายเป็นสีเขียว เป็นไหม
ไปเรื่อยๆ
เป็นไหม
เป็นถ้าคุณอยู่ตรงนู้น
เสร็จแล้วนะครับใช่ไหม
ใช่
อันนี้จะไปทำอะไรลูก
นี่คือมงกุฎนี่
มงกุฎ
แมว
สิงโตใช่ไหมเราก็จะให้พี่เขาจะเป่าให้แล้วให้แห้งให้เรากลับบ้าน นี่มาดูสิ ทำพวงกุญแจ
พวงกุญแจไหน
เอาไหม เอาไปห้อยกุญแจ
หนูไปเลือกลายตรงนี้ได้เลย
เอาไหมไป เอาแล้ว อันนี้ฝากพ่อไว้ก่อน นี่มีหลายตัวเลยมีอะไรบ้างสตรอเบอรี่แมว
นี่
อันนี้เป็นไดโนเสาร์อันนี้หมีภู
เข้ามาไหนลูก
อันนี้ไดโนเสาร์หนูเอาอะไรคะ
เอาคุณไหนโซนนี้โซนนี้สิ
เอาสีที่ระบายสีอะไรบ้างดีคะ
ชอบสีอะไรบ้าง
อยากได้ไดโนเสาร์สีอะไร
ก็สีเขียวสีน้ำเงิน
หมีภูเนี่ยต้องสีเหลือง
เขียวสีเขียวกับน้ำเงินของหนูเอา
ครับ ชอบสีส้มครับ
นะ
เอากลับบ้านได้ไหม
จะถามพี่เขานะโอเคไหมคุณถามเองเลยนะ
ครับ
โอเค เขาจะพี่เขาจะให้กลับบ้านไหมเนาะ
ถ้าให้กลับบ้านก็เอาไปดูเล่นได้
เดี๋ยวเรา ไปให้แม่ดูเนาะ
ใช่
โอเค นี่เป็นสีอะคริลิกนะครับไม่ใช่สีน้ำเหมือนเมื่อกี้นะ
ใช่
มันจะเหนียวมันจะติดพลาสติกได้เห็นไหม
ใช่
สีจะสวยจะเข้มกว่า ระบายรอบแรกเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พี่ก็จะเอาไปเป่าให้มันแห้ง
ใช่
เดี๋ยวเราระบายทับอีกรอบหนึ่ง
ครับ
มันจะได้สวยขึ้น
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราระบายเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราระบายอ่ะกลับด้านมา โอ้โห สวยอ่ะ
ไปบอกพี่เขาก่อนเอากลับบ้าน
เดี๋ยวจะทำพวงกุญแจให้นะคะ น้องไปนั่งรอ
กลับบ้าน
ค่ะให้กลับบ้าน
พี่ก็กลับบ้านได้ด้วย โอ้
เอากลับบ้านเดินก็
ได้ไหมได้ไหม โอเค เสร็จแล้วนะครับ
ได้
อะไรเนี่ยเรียกว่าอะไร
พวงกุญแจ
พวงกุญแจใช่ไหมพี่กำลัง
กุญแจรถ
ระบายสีเองเลยนะครับ
พวงกุญแจในโทรศัพท์
มีภูกับไดโนเสาร์ ไปงั้นเราไป
เล่นที่อื่น
กันต่อไป ลุย สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
อันนี้เป็นตัวนะคะ
ครับ
เมื่อเราชำระเงินแล้วจะได้เหรียญนะคะ
บัตร
เหรียญ
เหรียญดำ
เอาไว้ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
เวลาเด็กๆจะขึ้นรถไฟฟ้า MRT ใช่ไหมคะ เด็กๆเมื่อมาถึงแล้ว เด็กๆต้องมาชำระเงินนะคะ ที่ห้อง ออก เหรียญโดยสารนะคะมาแจ้งว่า เราจะไปสถานีปลายทางอะไรนะคะ เพราะว่าแต่ละสถานีจำนวนค่าโดยสารไม่เท่ากันนะคะ เมื่อหนูชำระเงินแล้วหนูก็จะได้เหรียญแบบนี้นะคะ และอีกวิธีหนึ่งคือถ้าเราไม่ ซื้อเหรียญในห้องออกตั๋ว หรือเหรียญเราจะต้องทำงานนี่เลยค่ะมีเครื่อง
ว้า
ออกเหรียญโดยสารเหมือนกันขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เราเลือกทำรายการสถานีปลายทางว่าเราจะไปสถานีไหนใช่ไหมคะ แล้วเราก็หยอดเหรียญลงไปนะคะ รับใช่
หยอดติ้งเข้าไป
เหรียญหรือ นะคะธนบัตรได้ใช่ไหมคะลูก มันก็จะได้เหรียญออกมาแบบทองใช่
เป็นภาพด้วย
เมื่อเราได้เสร็จแล้วก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟเราจะต้องเดินมาตรงนี้
<laughs> อ๋อ
เหรียญที่เราได้มาเราจะต้องแตะตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นของจริงแล้วประตูจะเปิดออกได้โดยอัตโนมัตินะลูก
แต่ตรงนี้ วางเหรียญตรงสีดำๆปึ๊บ
แต่อันนี้เป็นจำลองนะคะ เราจะใช้มือผลักเข้ามาหนูก็ทำวิธีแตะเลยค่ะ
แตะปึ๊บ
แตะโอเค เดินเลยค่ะ
โอเค
เดินค่ะ
บายขอบคุณครับ
รถไฟแล้ว เราต้องรอหลังเส้นสีเหลืองนะคะลูก จะรอด้านนี้กับด้านนี้นะคะ โอเค ตรงกลางห้ามตรงกลางสำหรับผู้โดยสารทุกคน
นี่ทางเข้า
เมื่อเราอยู่บนสถานีแล้วเราจะไม่เล่นกันซุกซนนะคะลูก ถ้าเราล้มไปเนี่ยเราจะได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายได้นะคะ แล้วเมื่อรถไฟมาถึงแล้วเราจะต้องให้รถไฟจอดให้สนิทก่อนนะคะ ประตูเปิดออกผู้โดยสารด้านในจะออกทางนี้นะคะลูก เมื่อผู้โดยสารออกหมดแล้วเราถึงจะเดินเข้าไปด้านในได้นะคะ ตอนนี้รถไฟเราก็มาถึงสถานีแล้วนะคะ ประตูเปิดออกแล้วนะคะ ผู้โดยสารด้านในออกหมดแล้วเด็กๆเข้ามาได้เลยค่ะ
ว้ายโอ้
เราจะมาเรียนรู้ถึงมารยาทในการใช้รถไฟฟ้าร่วมกับผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ
ครับ
เราจะไม่ส่งเสียงดังนะคะ ไม่รับประทานอาหารบนรถ เมื่อเด็กๆมาถึงสถานีปลายทางแล้ว ต้องรอให้รถไฟจอดให้สนิทนะคะ ประตูรถเปิดออกเสร็จแล้ว เราถึงลงจากรถได้ และที่สำคัญเหรียญที่เด็กๆถืออยู่ห้ามทำหล่นหายนะคะ เพราะเราจะต้องใช้สแกนทางออกประตูทุกครั้งนะคะโอเคตอนนี้เราถึงสถานีปลายทางแล้วต้องให้รถจอดสนิทก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้รถจอดสนิทประตูรถเปิดออกแล้วค่ะ
อ่า
เราค่อยๆลุกเดินนะคะ ไม่ต้องวิ่งนะคะ ตรงนี้
อื
ค่ะ
ม
เลยค่ะ
ครุในสายสีม่วง
เมื่อเราจะออกจากสถานี เราก็หยอดเหรียญลงไปเลยค่ะ ได้สองฝั่งเลยนะคะ
หยอดเหรียญคืน
ออกมาได้เลยค่ะ
ประตูก็จะเปิดไปแล้ว
เชิญค่ะ ออกเลยค่ะ
ช่องโอ้โหอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไร
ตรงนี้
ตรงนี้คือจำลองใต้ท้องทะเลของเราเห็นไหมคะ มีขยะเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้ เพราะว่าอะไรเอ่ย
โอ้
มนุษย์เราเนี่ยทิ้งขยะลงในแม่น้ำในทะเลนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เต่ามะเฟืองตัวนี้นี่พี่หนูเหยียบ
นี่เตาโอ
เต่ามะเฟืองกินอะไรอยู่คะลูก
้ เห็นไหม
ขยะ
กินขยะกินถุงพลาสติกเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเต่ามะเฟืองเนี่ยคิดว่าเป็นสาหร่ายเป็นตะไคร่น้ำก็เลยกินเข้าไป พอกินเข้าไปเป็นพลาสติกทำให้เต่าย่อยสลายไม่ได้ทำให้เต่าเสียชีวิตทำให้เต่าสูญพันธุ์นั่นเองนะคะ
กิจกรรมต่อไปก็คืออะไรลูก
ไฟสี
นี่ไง สติกเกอร์สีเหลืองออกมาก่อน
ก็ดึง
มันจะเป็นอะไรมันจะเป็นกาวใช่ไหมครับ
เสร็จ เอาสีอะไรเอาสีอะไรครับ
นี่ครับ
สีส้มอ๋อเราก็หยิบเลยแล้วก็โรย
สีส้ม แล้วก็โรย ให้ทั่วเลยเสร็จแล้วก็ถูให้มันทั่ว เสร็จแล้วปุ๊บเทกลับไปที่เดิม แล้วก็เริ่มแกะใหม่เลย
อ๋อเข้าใจยัง
อะไรครับ
ลุยเลย โอ้น่าสนุกอ่ะทีละสีนะ
ครับ
แกะก่อนลูกเอาไม้จิ้มฟันแกะก่อนเอาสี
โอ้โหเลย
ทำโชว์ผลงานนะครับ
ครับนี่ครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ทาสี
นี่สวยมากเลย บายเดี๋ยวเราไปเล่นเลโก้กันต่อ
ทาสี
ไปเลย
ไปเลย
ลุย เรามาถึงแล้วนะครับโซเลโก้โอ้ โห คนเดียวเลยอะ ได้ครับได้ครับ เลโก้เยอะมากใหญ่มากเลยอะ
ใช่
นะ
พื้นแบบมันดีมากเลยพื้น
พื้นดีมากเลยพื้นยางใช่โฟม
ชอบมากเลยมันลื่นมาก
ชอบมากเลยมันลื่นมาก
อีปู
วันนี้จะตอบเป็นตัวอะไร
ต้องวันนี้จะเป็นรถ
เป็นรถใช่ไหม
เสือจะต่อหัวหน้า
โต๊ะใครโต๊ะมันเลยอะไม่เหมือนคราวที่แล้วที่เรามา โต๊ะใหญ่ อืม มีตัวเล็กแบบนี้แล้วก็มีตัว ใหญ่ใช่ คุณตอบเป็นอะไรลูก
โอเค
กำแพงอ๋อดูสิโอ้โห
เพลงกันบ้าน
นี่เลโก้ตัวเล็กนะ เดี๋ยวมีโลโก้ตัวใหญ่อีกถ้าจะยังไม่เบื่อเดี๋ยวเข้าไปเล่นต่อ โอเคไหม
ครับ
อืม
ขอไปสไลด์ก่อนแล้วกัน คิดว่า น้ำก่อน
<laughs> กินน้ำก่อน น้ำอะไรใหญ่ขนาดนี้ เป็นอะไร เป็นอะไร
ใช่นี่
ฮะ ป้อมปราการเหรอ
ใช่
ไป พี่ตองตอนนี้ มันครบเวลาที่พี่เขาจะต้องทำความสะอาดแล้วว่าเราต้องออกไปก่อน
ครับ
ถ้าจะเล่นเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
ครับไปเก็บก่อน
โอเคไหม เก็บก่อนเก่งมากขอบคุณไปเก็บของเล่นก่อนลูก แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากันใหม่โอเคไหมถ้ายังไม่เบื่อยังไม่กลับเราวันนี้ ของใครของมันลูกใครเล่นเองก็ต้องเก็บเอง
ยังก็ไปเก็บ
คุณเก็บของคุณก่อน ฮะใช่เก็บใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยว อ้าวใช่เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
สำหรับวันนี้ลองเล่น เหนื่อยมากต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณ
บ๊ายบาย
โอ้ย